ว้าวเจอนักศึกษาด้วย
Ja, det er virkelig ikke sikkert. Og hvis vi var kørt den galt på nogen måde, vi jo ikke sele på, så vi
Congratulations <laughs> คือเขาเป็นนักศึกษาที่เรียนจบนะผมไม่รู้ว่า จบระดับไหนน่าจะเป็น มัธยมหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่ฤดูกาลเนี้ยเขาเขามีการเฉลิมฉลองการเรียนจบเขาใส่หมวกแบบเนี้ยใส่หมวกแบบนี้กัน สวัสดีครับ ไม่ค่อยได้ คุยกันเลยนะครับช่วงนี้ผมอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กเมืองวอลเดนบอกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ประมาณสองปีครึ่งนะครับที่อยู่ที่เมืองวอลเดนบอกกับสะพาน สตอร์สตรอมบริดจ์ตอนนี้ซึ่ง ยังไม่สำเร็จนะครับ ยังเหลืองานเก็บอีก มากมายเลย มีหลายๆอย่างที่ผมยังมีความกังวลมีความเครียดโอ้โหบอกตรงแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันช่างเป็นสิ่งที่ วุ่นวายมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ การเก็บงานการแก้ไขงานต่างๆนะครับจนผมบางทีอารมณ์ผมก็เสียบางทีผมก็ปวดหัวกับสิ่งที่มัน มันเป็นอยู่นะปัจจุบันนี้นะ บอกตรงว่าแต่ว่าพูดถึงสภาพแวดล้อมโดยตรงโดยรวมก็โอเค เรื่องที่อยู่เรื่องอากาศต่างๆอาหารการกินดีหมดทุกอย่างมีแต่งานนะครับที่มันปวดหัวเพราะว่า มันไม่จบสักทีนะครับผม มันมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้ไข โอเคเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศ บริเวณ ที่พักที่ผมพักอยู่นะครับสักรอบหนึ่ง เรียกออเดิร์ฟบ้านเมืองต่างๆที่อยู่บริเวณ โอเลสแตรนที่เมืองวอริงบอกนะครับ ไปดูครับครับก็บ้านเมือง นะครับบ้านเมือง แสงแดดตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ พาดูดอกไม้ใบหญ้าไป ดอกไม้สวยๆนะครับ แสงแดด ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับแต่อากาศก็ดีนะครับประมาณยี่สิบองศา หรือต่ำกว่านั้นนะฮะ ผมก็ ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรเหมือนกับจะเป็นที่พักของคนหรือโรงเรียนอนุบาลนะครับแถวๆนี้นะครับ ไม่มีโอกาสได้ไปไหนเท่าไหร่เพราะว่าผมก็เดินอยู่แถวๆนี้ ดูบ้านเมือง นะครับตรงนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ฮะ อารีนาเซอร์คัสวอร์ดิงบอกนะครับ อืม ดูบ้านเมืองไปเรื่อยๆ ผมอยากพาดูดอกไม้บ้างบางทีก็ ไม่มีอะไรจะให้ดูนะครับก็ดูบ้านเมืองไป บรถเมล์ครับ ต้นไม้ สีสันของบ้านเมืองต่างๆนะครับ บ้านเมืองที่เมืองวอนิงบอก ก็สวยงามด้วยบรรยากาศที่มันไม่ร้อนมันมีอากาศเย็น มันก็เลยทำให้ ดูดีนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวอยู่กลางๆ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เป็นโรงเรียนยังไงอ่ะ อืมนะครับ ดูสภาพบ้านเมืองนะครับ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนเนี่ยมันอยู่ดูอุ่นๆหน่อยครับ ก็ดูต้นไม้ไปหญ้าไปนะครับดูความ สวยงามของต้นไม้ อืม แล้วก็มี ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> มันคืออะไรนะครับมีการแสดงแบบนี้ ทำงานก็มีความเครียดนะครับ พอเดินออกมา สูดอากาศด้านนอกนิดหน่อยนะครับ มีคนไทยบางส่วนที่ต้องกลับ ไปก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่า ก็มีการลดคนงานลงไปประมาณสี่สิบคนนะครับ จากหนึ่งร้อยคนตอนนี้ก็เหลือประมาณหกสิบคน เรามีงานเก็บที่ต้องทำ นะครับแล้วเรือที่ เขาให้เรานอนอยู่ตอนนี้ก็ ย้ายออกจากเรือมาแล้วเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ก็ยกเลิกสัญญา เราต้องมาอยู่ข้างบนบกแล้ว ก็ที่อยู่ก็เดิมๆนะครับ Lidl กับ Netto เนี่ยฮะ อยู่บนสี่แยกวอร์นิงบอกครับ กล้องวิดีโอผมใช้ก็เป็น Lumix จี หนึ่งร้อย นะครับก็คุณภาพของกล้องก็เป็น กล้องคุณภาพที่ดีนะครับผมมี GoPro Hero เซเว่น Black อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นนี่ มันขาดเรื่อง มันขาดเรื่อง เรื่องเสียงแล้วก็ภาพนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นกล้องที่ พกพาได้สะดวกนะครับเพราะมันตัวเล็ก ตรงนั้นก็เป็นลิตร มันมีต้นไม้นะครับที่ผมดูสังเกตว่ามันเป็นต้นไม้ที่ มีสีปกติต้นไม้จะเป็นสีเขียวนะครับแต่ แต่ทำไมต้นไม้ตรงนั้นมันเป็นสีม่วงๆไงไม่รู้ว่า ก็พาไปดูด้วยไป บรรยากาศตอนนี้นะครับ อืม ครับก็พามาเดินดูบรรยากาศรอบๆที่พัก เดินดูสมทุพุ่มไม้ดูต้นไม้ คนนี้ว่าเราบ้านะถ่าย นี่ฮะโอ้โห ต้นไม้มันสวยนะมีความพลิ้ว อืมลมพัด อืมหัวข้ามถนน